สวัสดีจ้า มาอีกแล้วค่ะ รอบค่ำแล้วจ้า นี่เป็นบรรยากาศแดนเซอร์กำลังสิมาซ้อม เตรียมกินข้าวกินน้ำจ้ะ มื้อนี้มีซ้อมรำเด้อค่ะ ตอนเย็นมีซ้อมรำจ้า แดนเซอร์ก็กำลังนอนพักผ่อน บรรยากาศแต่ละคนก็พักผ่อน กำลังกินข้าวกันเด้อค่ะ ถ่ายคลิปกัน พู้นแหล้ว สวัสดีจ้า บอสไล
สวัสดีครับ
ได้จักคลิปจ้ามื้อนี้
มาดิพี่น้องมาเบิ่งนี่
เบิ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าคลิป
จ้า คัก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  เดี๋ยวสิเลียนแบบจักสองคลิปสามคลิป <laughs> เอ้า จักสิถ่ายบรรยากาศใด
อืมมันมันแล้วแต่เนาะมันแล้วแต่คน
แม่นแล้วแต่คอนเทนต์แล้วแต่คำเว้าแต่ละคนแม่นบ่จ้า
แม่น ข้อยเฮ็ดหยังข้อยถ่ายหมด
แม่น เอ้า
ลางเทื่อข้อยก็เว้ากันกับบอส
นี่ล่ะข้อยก็สิเฮ็ดคือเจ้านี่ล่ะไปเรื่อยเรื่อยจ้าขอบคุณจ้าบอสไลขอบคุณจ้า
เอาถ่ายไปถ่ายไป จ้าถ่ายไป
ขอบคุณยายไล
ถ่ายเด็กน้องๆ
เลาก็แนะนำเรื่องนั้นเรื่องนี้ดีดีเดะจ้า เลาก็อยากให้เราเฮ็ดมีรายได้ นี่ค่ะ ก็ถ่ายน้องน้องถ่ายลูกลูกหลานหลานไว้เด้อจ้า เดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศข้างหน้าเด้อจ้าเพิ่น
นั่งอยู่นี่อะเน็ตมันแรงเด้อจั่งได้นั่งอยู่นี่
<laughs> แม่นจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างหน้าว่ามื้อนี้เพิ่นเตรียมหยังแล้วจ้า อันนี้ก็เป็นห้องนักดนตรีนะจ๊ะ ค่ะ อุ๊ย ไฟคือสวยแท้
มาหมดยัง
บรรยากาศกำลังสิมืดแล้วจ้า ฟ้ากำลังสิมืดค่ะ อันดับแรกเราก็ไปเบิ่งกับข้าวแม่หนุ่ยกันจ้า มื้อนี้มีหยังแหน่
ผู้หญิง
นี่จ้า บรรยากาศตอนแลงแลงนะคะ กำลังทยอยมาเรื่อยเรื่อยจ้ะ แดนเซอร์กับนักร้องหมอลำ มื้อนี้เป็นซ้อมรำนะจ้า มื้อนี้ซ้อมรำจ้ะ มีไลฟ์สดพร้อมนะจ้า
ชลี ขอมือพี่ชูกล้องลงให้หน่อย เอาพัดลมออกลงเอาออก
ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มหนึ่งแล้วจ้า นี่ค่ะ
ได้ยินไหมผู้หญิง มาสิลูกมามา
เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆนะจ้า ตอนเย็นตอนเย็น ฟ้าสดใสเด้อจ้าฟ้ามื้อนี้ บ่มีลมนะจ้า คือสิบ่ตกดอกฝนเพราะว่าฟ้ามันแจ้งนะจ้า บรรยากาศรอบๆโดมเด้อจ้า
มาแล้ว กูกู ก็เอ็กโคหลายหลาย มาถอด
กำลังซ้อมกันเด้อจ้า เราก็สิบ่ถ่ายหลายเนาะจ้ะเนาะ
อีกรอบสิ
โอ๊ย ฟ้าสวยแล้วจ้า ตอนนี้ฟ้าสวยแล้วจ้า เจ้าก็ได้ปิดไว้ดู๋เพราะว่ามันมีแต่เสียงเพลงจ้า แต่ว่าอยากถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะจ้า จ้า บรรยากาศนะคะ
ขอดูบาสโลปหน่อยยังไม่ได้เช็คงานคุณเต้ยเลย
เมื่อกี้มันก็มีเสียงเพลง เจ้าก็เลยได้ปิดไว้จ้า จากหมู่บ้านแพง <chuckles> อุ๊ย มีฟ้าเหลี่ยมนะจ้า ป๊าด ฟ้ามันคือสีนั้น <chuckles> ขอบคุณเด้อจ้าที่เข้าชมคลิปยายโฮมค่ะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเมนต์นะจ้า ยายโฮมอ่านทุกเมนต์นะจ้า ยายโฮมก็ถ่ายวนอยู่นี่ล่ะจ้า วนไปวนมานี่ล่ะ สวนกันกับยายไลอยู่นี่ล่ะจ้า มันก็จะมีผ้า ผ้าดำบังนะจ้า ดะ บังลมจ้า อุ๊ย ฟ้าคือสวยแท้จ้า ตอนตะวันสิตกดิน อันนี้ด้านหลังเวทีค่ะ
ไปแล้ว สวยอยู่ ไม่ ความรู้สึกว่าขึ้นเวทีจะสวย
เครื่องซักผ้าก็พร้อมแล้วเด้อจ้า
อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวอันอัน ถ้าที่มันเกาะนิ้วกันแล้วมันสอดหัวน่ะนิ้วนิ้วอันเนี้ยมันประมาณไหน มันเท่าหน้าหรือว่ามันหรือว่ามันครึ่งหัว เท่านี้ใช่ไหม สูงใช่ไหม อ่าสูงคือสูงนะ ไม่กำลังบอกว่าให้เอาสูง เอาสูงดีกว่า เราเอาอันนี้สูงดู เราเอาสูงนะที่มันเกาะนิ้วกันอ่ะโอเค เพราะว่าสูงเหมือนสวยกว่า
เราก็ เราก็จะบ่ไปถ่ายใกล้แล้วค่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่ให้ถ่ายใกล้แล้วจ้า
คนที่ไม่ทำอะไร มาซ้อมด้วย
ก็ก็สิเป็นความลับจักหน่อยค่ะว่าเพิ่นซ้อมแบบใด
บนเวที
แบบใด แบบใด
ขึ้นมา
ก็รอเบิ่งวันที่ยี่สิบสี่เด้อจ้า
ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้เลย
เราก็สิได้รู้ว่า
มันสูงสวยกว่า
เป็นแบบใดแนวใด
จะนั่งอยู่แบบนั้นไม่ได้ เกิดเพื่อนลาเพื่อนทำอะไร ก็จะนั่งอยู่แบบนั้น กรุณาขึ้นมาซ้อมด้วย
เปิดมือให้สูดกางแขนให้สูดมันฟ้อนอ่ะ
นี่ล่ะจ้า
ขอดูตะลึง
มันก็สิมีเพลงคั่นจักหน่อย เราก็สิตัดเพลงออกนะคะ เพราะคลิปมันก็สิเป็นกระท่อนกระแท่นจักหน่อยค่ะ เพราะว่ามันมีเพลงจ้า ยายโฮมก็เลยตัดออก ยายโฮมก็เลยตัดคลิปจ้ะ ก็เล็กเล็กน้อยน้อยเด้อจ้า ให้เบิ่งเล็กเล็กน้อยน้อย เพราะว่า เราก็สิบ่ถ่ายหลายเด้อจ้า เอาคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้นะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ ขอบคุณทุก ๆ คน ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณ ที่ติดตาม ฝากกดไลก์กดแชร์ยายโฮมแหน่เด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ
อ่ะขอดูตะลึงก่อน
ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ